อุสางามแสงผู้เล่นหมายเลข19กนิกาอาลี
ไปนั่นเป็นโก
จันวันกินหอมนันทการพรหมพิทักษ์ ผู้เล่นหมายเลข16ปิยดาวรรณสิน
เพราะว่าเพิ่น
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเวลาครึ่งแรกครับยิงไกลทันทีครับผู้เล่นหมายเลข9มาไงครับ3 ประตูครับแรงรับไม่ได้
อ้าวจาน เบอร์โก้แลนมาเลยเบอร์โก้ เอ๊ะ
โอ้โห บนศึกสายเลือดไปอีกแล้วครับบนตาแสงลากลูกนี้ขึ้นมา
ไปเลย
ผ่านทางด้านลากครึ่งสู่กลางสนาม สายเลือดหมู่หนึ่งหมู่สองปีที่แล้วก็ชิงกันณสนามเบอร์10ทิศวิว ทิศเนยทิศเนยทิศเนยไล่ลูกผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน2-1 2-1โอ้โหอย่างได้ลูกครับ ทิศเนยหลังจากผันตัวเองไปอยู่ที่สวรรค์ลากลูกมาคู่โอ้โห ลูกนี่ ทุ่มสุดตัวเท่านะครับ
หน้าช้องเลย
มีโอกาสที่จะยิงลูกโทษสูงมากสำหรับคู่นี้ วนิดาประจัน โยนลูกนี้ให้กับเบอร์10มีเบอร์6เข้ามาของขวัญเข้ามาสกัดลูกมา โอ้โห เจโคกวดลูกต้องเข้าซองผู้รักษาประตูคุณครูโอ เตะลูกนี้ออกมาเบาๆไม่ผ่านเบอร์10เอาแล้วบุตรแสงของแก้งหนึ่งได้ลูกผ่านไม่ผ่านผ่านได้ผ่านผ่านไม่ผ่าน1 2ไปแล้ว1 2ลากลูกผ่านเบอร์17โอ้โหประตู จันวลัยกินหอมส่งลูกนี้มาเบอร์10เดือนนี่ละอาลีมีปัญหายิงลูกนี้โดนวิวหน่อย เจวิวยังสติสตังยังดี โอ้ลูกออกครับลูกใส่เข้ามือผู้รักษาประตู วิวโคกน้องนะอ้อยอ้อย ระวังครับมาถึงเบอร์7เบอร์7ของแกงหนึ่งกับเจเนย ไม่ผ่านของขวัญของขวัญล็อกลูกผ่านได้ไหมผ่านมาเรียบร้อยผ่านเบอร์7ของแกงหนึ่งมาแล้วส่งลูกมาให้กับเจเนยเจเนยมองดูล็อกลูกผ่านเบอร์14ผ่านทีมงานเบอร์แกงเข้ามาลากลูกเข้าสู่กรอบเขตต้นเป็นยังไงส่งวันนั้นใจเข้ามาช่วยเคลียร์ลูกนี้โอ้โห
ยังบ่เป่ายังบ่เป่าเล่นก็
ไม่มีสัญญาณนกหวีดเล่นอย่างเดียวมาถึงของขวัญผู้นวลงามอีกครั้งหนึ่งลากโลกเข้ามามีหมอเป๊ะเข้ามากลับมาให้กับเบอร์14เบอร์14นิตยานิตยาสุวรรณชาตินิตยา โอ้โหของขวัญหมอเป๊ะของขวัญ โอ้โหเบอร์17 ยังลากลงเข้ามาครับกลับมาวนิดาปะจัน ผ่านทางด้านของทีมงานอาลีส่งกลับมาให้กับของแก้งหนึ่งอย่างได้ลูกครับสุวรรณชาติเกียร์บอลไม่ผ่านเบอร์10ของแก้งสอง สีครับโอ้โห โลกนี้ มาถึงเจโคกวดปัดเบาๆโอ้โห โลกนี้ผู้รักษาประตูคุณครูอุรับไว้ได้อย่างสวยงาม มาดูการยิงลูกนี้ของ
โอ้ยแม่นว่ะ
ฟุตบอล7 คน เอาละครับทางด้านพรเนี่ยอ้าวลากผ่าน1-2ไม่ผ่านเบอร์10โอ้ยระวังกันเนอร์ตำกันลูกปะจัน ทีมงาน โอ้โหลูกนี้ยังได้ครับกลับเข้ามาสู่สนามอีกครั้งหนึ่งวนิดาประจันมองดู เพื่อนผ่านเบอร์7ได้ไหมไม่ผ่านเบอร์7ไม่ได้มีของขวัญเข้ามานิตยา ตอนนี้ทีมงาน1669นะครับลงไปเรียบร้อย เล่นแล้วเล่นอีกเข้ามาส่งมาให้กับเบอร์18ทีมงานอาลีกับนิตยาอาทิตยาท่อนทอง มาถึงเบอร์7อีกครั้งหนึ่ง มาทางด้านหมู่2ลงไปครั้งใหม่ครับโอ้โหเบอร์20ระวังด้วยทีมงาน
โอ้หน้าจอแบบโหเลย
เบอร์5ตัดลูกมาเบอร์10โยนยาวท่อนทอง โอ้ ยังได้ครับยังได้จับลูกไว้ทีมงานสุวรรณชาติยังได้ลูก สุจันทร์ โอ้โห ระวังครับระวัง ลากลูกขึ้นมาครับแกล้งสองโดยเบอร์8โอ้ย ไปครับของขวัญผู้นำนะเจ็ดเลยโอ้โหและนี่เราไปจะซัดลูกนี้ ข้ามคาน เอาเดี๋ยวลูกบอลข้ามนะส่งกลับไปไม่ผ่านเจโคขวัญลูกบอลก้านคอ มาแล้วบอกของขวัญบอกปล่อยปล่อยโอ้โหเบอร์5เข้ามาอีกครั้งหนึ่งของแก้งหนึ่งยังได้ลูกส่งเบาๆของขวัญ ส่งไว้ไม่ผ่านเบอร์21ของแก้งหนึ่ง ไปกับทีมงาน1669ของขวัญกับทีมงานสุวรรณชาติ ยังได้ลูกครับโอ้โหแกงสองมาไม่ผ่านเบอร์8มาถึงบุตรแสงล็อกโยนลูกนี้ไปข้างหน้าเบอร์10กับ จันวลัยกินหอมเบอร์10ยังได้ลูกเกี่ยวลูกนี้มาไปแล้วทีมงาน1669รับลูกนี้ลุยไม่โอ้โหความแข็งแกร่งวนิดาประจันรับลูกนี้ไว้ได้ ลากลูกขึ้นมาโยนโยมาให้กับเบอร์11เบอร์11มาถึงที่เลยโอ้ เข้าซองผู้รักษาประตู ทีมงานอารีไม่ผ่านเบอร์10ยังได้ลูกครับทีมงานอารียังได้ลูกเกียร์คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศคนไหนชนะรับ 6,000 บาท
โอ้ย6,000 บาทเลยบอก
ล็อกลูกเข้ามามองบอกเพื่อนขึ้นไปข้างบนเบอร์10เข้ามา ล็อกลูกผ่าน1 2 3เบอร์17เบอร์17แย่งกับอาลีมาถึงเบอร์10เบอร์10เกียร์กลับขึ้นมากับของขวัญของขวัญลอกผ้าแม่ไม่ผ่านทางด้านของ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกสกอร์อยู่ที่0-0เริ่มแข่งเรียบร้อยของ ฟุตบอลหญิงนะครับ มาทางด้านทิศเนย ทิศเนยล็อกลูกผ่านไปถึงของขวัญ
ได้ลูก
ไม่ผ่านสุวรรณชาติ หมู่2ท่านผู้ใหญ่บ้านสมรักนนทนีให้ลูกละ200 บาท ไปแล้วไปแล้วเบอร์14แพงแก้วเตะลูกนี้ออก เป็นลูกผ่านทีมงานสุวรรณชาติสุวรรณชาติโยนยาวขึ้นมาให้กับปัดน้อยปัดน้อยกับทางด้านของสุจันทร์สุจันทร์เลี้ยงลูกออกแอโหลูกออกไปก่อนเป็นไม่เปื่อยอย่างไหนหมด11แซมแห้งหรอ ไปเรียบร้อยครับพุทธแสงชิปลูกนี้ไปให้กับทีมงานพิกตาโอ้โหโดนเจโคตรกวดสกัดออกมามาถึงเบอร์10ปัดน้อยเข้าไปตวัดกลับเข้าไปไม่ผ่านอาทิตยาอาทิตยาไปสู่วนิดาปาจันมีทางด้านของของขวัญเข้ามากับเบอร์21ของขวัญส่งกลับมากับทิศเนยทิศเนยทิศเนยทำยังไงไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านทางด้านของกลิ่นหอม มีเสียงด้านของวนิดาป้าจันจะเป็นคนยิงลูกนี้สามไม่ลูกบอลโยนไปเรียบร้อยครู โอ้โหเข้าซองผู้รักษาประตูมี จับได้เรียบร้อยมีอาทิตยา อยู่โอ้โห เข้าซอง ครูอุเรียบร้อย โอ้ลูกนี้กลิ่นหอม มีสัญญาณ ต้องดูครับ เอาละครับของขวัญจะเป็นคนยิงลูกนี้วนิดานะครับวนิดา พระจันทร์จะเป็นคนยิงลูกนี้ มองดูเพื่อนเรียบร้อยสัญญาณนกหวีดอย่างเดียว ยิงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานนิดเดียวโดนโอ้โหเจโคกวดมาถึงเปิด20 1669วนิดาผ่านไม่ผ่านโอ้โห2 3 4ทางด้านสุวรรณชาติไม่ผ่านวนิดาประจันโยนยาลูกนี้โดนบล็อกโดยพริกน้อย พริกน้อยโยนไปให้กับปัดน้อยปัดน้อยลากลูกนี้หรือเปล่าล็อก1 2โอ้โหโดนบล็อกครับจากเจโคกวดโอ้โห เจโคกวดวันนี้เล่นดีเหลือเกินทีมงานกินหอมสกัดลูกนี้โยนไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งไปแล้วทีนี้กับสตัง สตังกับแสนคำแสนคำแสนคำล็อกผ่าน1 2โอ้โหเบสิกดีเหลือเกิน โยนลูกนี้ไปไม่ผ่านทางด้านของอาลีกลับไปพริกน้อยเอาและปัดน้อยลากลูกไป ก็ยิงโอ้โห ยิงลูกนี้ค่อยเกินไป โอ้โหเจโคกวดเจโคกวดจริงแล้วนะโอ้โหน้ำหนัก ฟัดเวียงกันพอได้แสง มีทางด้านเบอร์11เบอร์11เบอร์2ลากเข้ามาเข้าข้อยิงแล้วเนี่ยโอ้โห
ลังนมบ่อาย
หมอสองแพ้ชนะก็ช่างหัวหน้าอึ่งให้สองลัง
ให้
ลังนมเด้อคือสปอนเซอร์ <laughs> เอาละครับลูกนี้หวังผลได้หรือเปล่าต้องถามวิยาดาบุตรแสงจะปั่นลูกนี้ จากโรงเรียนกีฬา ศรีสะเกษ โยนลูกนี้เข้ามาปัดโอ้โห1 2ไม่ได้ยังไม่ได้กลับมาหาทิศเนยอีกครั้งหนึ่งทิศเนยลากลูกผ่านสุวรรณชาติมาลากขึ้นมาสุวรรณชาติผ่านไปเรียบร้อยยังมีสุจันทร์ แพงแก้วล็อกโลกเข้ามาให้กับบุตรแสงอีกครั้งหนึ่ง ลากผ่านเบอร์โอ้โหพลพักลงไปวนิดาแสง สาดลูกนี้มาทิศเนย ไม่ผ่านหมอเป๊ะอีกครั้งหนึ่งพลิกน้อยไม่ผ่าน วะ หมดเวลา ไม่ต้องออกมานะครับไม่ต้องออกมา เตรียมยิงลูกโทษเหมือนกัน ยิงก็เลยโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย1-1ครับต่อไปคุณ ทิศเนยจะเป็นคนสังหารลูกนี้ แล้ว เข้าสามเหลี่ยมน้ำหนัก ผู้รักษาประตูโดยทีม โอ้โห คนที่สองไม่เข้าครับ โอ้โห super save เซฟได้ แก้ง ตอนนี้เสมอกันนะครับ
2-2
เด็กมาสู้โอ้โหสุวรรณชาติ แต่เบญจคามครับครั้งที่หนึ่ง โอ้ยน้ำหนักเบาเกินไป เอาละทีนี้ ตอนนี้พันบาท โอ้ เดียวนะครับ เจวิว สับ สิงห์อีสายตัวนี้ สมแล้วครับสมแล้วที่ไปเลี้ยงวัว ต้องฟังสัญญาณนกหวีด โอ้โห เรียบร้อยเหมือนเดิม นักกีฬากลางสนามครับกลางสนาม ผล